เปลี่ยนหุ่นพังให้เป็นหุ่นปัง สาววัย ห้าสิบ อัพก็ทำได้ง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเล่าเรื่องราวของการลดน้ำหนักสาววัย ห้าสิบ อัพอย่างเราลดได้ยังไง เปลี่ยนหุ่นได้ยังไงนะคะ ค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราเอง นั่นคือเป้าหมายเนาะ เพื่อสุขภาพที่ดีก่อนค่ะ ก็ทำอย่างนี้เลย หนึ่ง กินน้ำให้เยอะ กินน้ำให้ได้วันหนึ่งอะประมาณ สองจุดห้า ลิตรถึง สาม ลิตรนะคะ วิธีกินก็คือไม่ใช่กรก กินแบบไม่ใช่ เราต้องค่อยๆจิบไปเรื่อยๆนะคะ อย่างแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยกินซะก่อนเลยแก้วสองแก้วได้เนาะ แล้วระหว่างวันเราก็ค่อยๆจิบไป เพราะน้ำมันจะช่วยให้เราไม่หิว ไม่หิวแล้วก็จะทำให้ผิวพรรณเราดีด้วยนะคะ อันที่สองคือเว้นช่วงการกิน ก็คือตอนนั้นอยากลดมาก ก็คือเว้น สิบแปดทับหก เลย เว้นช่วงการกิน สิบแปด ชั่วโมง แล้วกิน หก ชั่วโมง หก ชั่วโมงนี้ไม่ได้กินทั้ง หก ชั่วโมงนะ กินเริ่มต้นกินตอนเที่ยงอย่างพี่เริ่มต้นกินตอนเที่ยง เสร็จบ่ายโมง แล้วก็เว้นช่วงไปอีกทีหนึ่งไปกินห้าโมงเย็น เสร็จหกโมงนะคะ ระหว่างช่วงที่เว้นน่ะ ก็ไม่ได้กินอะไร ยกเว้นแต่น้ำ กาแฟ กาแฟดำน้ำไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ชาเขียวจืดๆ น้ำแร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต่อมาก็คือข้าวให้ลดข้าวลง ข้าวก็เหลือประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ ในมื้อ แล้วก็จะกินเฉพาะข้าวในมื้อแรกนะคะ แล้วก็กินเนื้อสัตว์อย่างโปรตีนน่ะ เขาบอกโปรตีนก็คือพวกเนื้อสัตว์เต้าหู้อะไรอย่างเงี้ย ก็กินให้ หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัว ทีนี้เวลาคำนวณเหรอ บางคนเขาก็บอกว่าให้ใช้ฝ่ามืออย่างเงี้ยวัดเอาเนาะ กี่ขีดกี่ขีด อันเนี้ยมันก็จะได้ขีดหนึ่งอะเนาะ ถ้ากินสองขีดก็สองฝ่ามือ กะกะเอา ถ้าเราอิ่มเป็นใช้ได้นะคะ แล้วก็ลดพวกตัดหวานออกไปเลยเนาะ พวกน้ำตาลเนี่ยตัดหวานออกไปเลยนะ แล้วก็นอนให้พอ อันนี้สำคัญเนาะ นอนให้พอ นอนมากพุงยุบจำไว้เลย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยถ้านอนได้นะ คือนอนดีนะ นอนหลับลึกเนี่ย ตื่นมาเนี่ยพุงมันจะเบาไปเลย แล้วก็อันอีกอันนึงก็คือต้องไม่เครียด ถ้าไม่เครียดเนี่ยนะ เราจะลดน้ำหนักได้สำเร็จนะคะ ถ้าเราเครียดเมื่อไหร่เสร็จเลย เสร็จเลยจริงๆค่ะ อย่างบางวันเนี่ยเราเผลอหลุด เออไปกินอย่างอื่น อ่ะ มื้อแรกเราได้ไปกินพิซซ่งพิซซ่าไป เอาแล้วว่าเครียด ทำไงดีวะวันนี้สงสัยวันนี้ไม่สำเร็จละ ไม่เป็นไร กินแล้วก็อร่อยไงช่างมัน เอ้า เข้ามาแล้วจะเอาออกเหรอ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปเครียด ผ่านมันไป แล้วก็อย่าเพิ่งชั่งน้ำหนักนะคะ ช่วงนี้ใช้วัดสัดส่วนเอานะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการลดน้ำหนักนะคะ พี่ทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้สิ มันไม่ได้ยากเนาะค่ะ ยังไง เอ่อ ข้อมูลดีๆ ก็ฝากไว้ที่เพจกินอิ่มก็ผอมได้ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ